สิกลับแล้วเขาก็ว่าบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านเขาว่าบ่ได้ เจ้ามากินมาอยู่แล้วเจ้าผิดผีเขาเดะ แต่ว่าค่าสินสอดนี่แม่เฒ่าบ่เอา เหล้าเบียร์ก็บ่เอา
อ๋อ บ่าวต้อมเนาะ อ่าบ่าวเตียงเนาะ
แล้วก็แต่งงานนี่ ตอนที่สี่นี่เรื่องที่สี่นี่ แต่งงานบ่มีค่าสินสอดจักบาท แต่คันเป็นคนอื่นนะบ่ทันเห็นหน้ากันนะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะ
ค่าสินสอดมาก่อนแล้วแม่นบ่
รู้บ่เขาสิว่าจั่งใด เจ้าต้องหมูข้อยต้องเอาส่ำนี้เด้อ เบียร์ข้อยต้องจักลังเขากินหมดเลยเดะ
ครับครับครับแม่น แม่น
อืม เรื่องแต่งงานนี่ เราอยู่ในกันเขาให้ทดลองให้อยู่ในกันเดือนหนึ่งแล้ว
อื
พอครบเดือนนี่
ม
เราจะมาเฮ็ดเวียก เอ้ย สิกลับแล้ว เขาก็ว่าบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านเขาว่าบ่ได้ เจ้ามากินมาอยู่แล้วเจ้าผิดผีเขาเดะ ต้องครอบผีครอบบ้าน
แม่น ครับครับแม่น
อ่าเราต้องเสียเงินครอบ ครอบผีให้เขา เสียเงินครอบบ้านให้เขา ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันซะ
อื
ค่าไปอยู่กินบ้านเขาค่ากินผีบ้านเขา
ม ครับ ครับ
แต่ว่าค่าสินสอดนี่แม่เฒ่าบ่เอา เหล้าเบียร์ก็บ่เอา
อ๋อ
แต่ว่า เออ เมียก็ว่าเอาจั่งซี้ไป มันก็บ่คือ เอาออกเบียร์เก้าลัง
อืม ครับ
อืม
อ๋อ
เบียร์เก้าลัง
ค่าสินสอดเบียร์เก้าลัง
แล้ว
เว้าง่ายๆ
จัดงานนะเว้าง่ายว่าการจัดงานน่ะอืม
จัดงานเออๆ
เบียร์เก้าลังแต่เบ็ดเสร็จแล้วตกไปสิบ
อืมเบียร์เก้าลังเอาแค่นี้
สิบเจ็ดลัง
<laughs> โอ้ ตอนนั้นบ่าวเตียงอยู่บ่ตอนนั้น
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่แล้ว
อ๋อ
เรา
บ่
ครับ
เรา
เตียงเลาเป็นคนจัดงานให้แหละ
ครับ ๆๆอาๆ ๆครับผม
เราก็ เราก็เอาอาหารอยู่พี้แหละลงไปช่วยช่วยกัน
อืมครับ
เพราะว่าคิดว่าถ้าบ่มีหยังกินเลยหั้นนะ หมูก็บ่ได้อิหยัง
มันก็
งัวก็บ่มี อิหยังก็บ่มี
อืม
เราว่า โอ้ อยู่บ้านเราก็มีแต่ปลานี่แหละเอาไปช่วย
อืมครับ ครับ ๆๆก็ประมาณนั้นเออ
เอาไปช่วยกันเฮ็ดให้มันแล้ว ๆ ไปหั้นนะ
ก็งานบ้านเราเนาะงานบ้านนอก
เออ
บ้านชนบทเรา
เราจัดงานนี่ จัดเอาง่ายง่ายคือเป็นการผูกแขนน้อยซะ แบบจัดขึ้นพิธีสิบกว่าคนจั่งซี้นะ เราก็คำนวณแล้วปลา
ครับ
คนละสมมุติเฉลี่ยแล้ว
อื
เอาปลาสองคนต่อโตก็ได้อิหยังก็คำนวณได้แต่ว่า
ม ครับครับอื ม
มันบ่แม่นแบบนั้น เรามาเทื่อแรกแล้วเป็นคน
อา คนดังคนใหญ่ล่ะ
คนเทื่อแรกเลยคนไทยที่แบบว่ามา
<chuckles> ความคิดคน คนแปลกล่ะ
มันมีคนไทยเคยมาอยู่แต่ว่าอยู่บ่ได้ก็มีหลายคนอันนั้นมาแต่ว่า
ครับ
เอ้า ข้อยมาอยู่เดือนหนึ่งเต็มเต็ม เอ้า อยู่ได้
อืมครับ
คนอื่นมาอยู่สามมื้อ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งหนี
ครับ โอ
หนีหมด ข้อยมาอ้ยู่เดือนหนึ่ง
ครับ
อยู่ได้ จัดงานบ่ต้องบอก มาหมดเลย
อ้อ
หมดบ้าน มานี่บ่ได้นั่งโต๊ะเดะ คนที่เราบ่ได้เชิญนี่เขาจะ
ปูสาด
ปูสาดนั่งอ้อมเรือนน่ะเจ้าลองคิดเบิ่งว่าอะ
อ้าวโอ้บ่ เราผัดสิเฮ็ดได้บ่เนาะ แบบนั้นแม่นบ่
เอ้าเจ้ากางเต็นท์นี่
เออ
ลองไปเบิ่งคลิปของบ่าวเตียง
โอ้มีแบบนั้นอีหลีบ่บ่
แม่น
อ่าไปเบิ่งคลิปบ่าวเตียงเด้อ
เตียงป๊อเออ ๆ ๆ
ไปเบิ่งคลิปบ่าวเตียง
เขาก็ตำบักหุ่งเอาไปกิน
ข้อยก็เลยต้อง
จุ่ม
ส่วนตัวเขานะ
แม่น
มานั่งปูสาดนะ
ก็ปูสาดนั่งเบิ่ง
เออ
นั่งเบิ่ง เอ้าเจ้าผู้นั่งโต๊ะ โต๊ะนี่ก็โต๊ะโรงเรียนเดะ ไปเอาโต๊ะอยู่โรงเรียนมาอาจารย์ให้ยืมโต๊ะเต็นท์อันหนึ่ง
ครับๆครับ ครับ
แล้วก็มีคีย์บอร์ดอาจารย์พรชัย
ครับ
นัก
ช่วย
อืม
ร้อง
ช่วยกันช่วยกัน
อ
นักร้องกับทืหาร
ม
นี่นะ ทหารอยู่มหาชัยนี่นะ
อา ครับผม ครับผม ครับผม
อ่าแต่ว่าแขก้ที่บ่ได้เชิญนี่
โอ
เด็กน้อยผู้เฒ่าอุ้มลูกมานั่งเต็มอ้อมงาน
เต็ม แม่น เพราะว่ามีงานเขาก็สิหุ้มล้อมเนาะ
นั่ง อืม
เขาเครื่องเสียงนี่เขา
ไทบ้าน
คันสิว่าเครื่องเสียงใหญ่แบบซี้เขา
มีเครื่องใหญ่นำ
บ่เคยอื
บ่เคยเห็น
พึ่งมาแล้วก็ตัว
ม
แล้วคี มีคีย์บอร์ดอีก มีนักร้องอีกแบบซี้หั้นนะ
ครับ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 
เขา เขา
บ่เคยเห็น
คล้ายๆกับคอนเสิร์ตหั้นน่ะ
อืมอืมบ่เคยเห็น
เออคันเป็น
เออ
บ่เคยเห็นว่าง่ายบ่เคยเห็น
บ้านเราคันเป็นบ้านเรานี่คือว่า
อ่า
ย้อนไปสามสิบปีที่แล้วที่สมัยเขาเล่นอิเล็กโทน
แม่นแม่นคือกันครับ
แม่นอืม
อ่าดนตรีอิเล็กโทรนสามสิ้นนี่
แม่น
อืม
สมัย สมัยบ้านเราแต่กี้เลยแบบเกิดมาก็คันว่ามีคีย์บอร์ดหรือมีอิเล็กโทนนักร้องนี่
อืม โอ้
โอ้คือว่า
ครับ
เออ ทุกงานต้องมีเนาะ
ครับผม โอ้คันสิเว้าประวัติ อ่าบ่าวต้อมนี่โอ้เว้าหนังมหากาพย์เรื่องหนึงบ่ครับทุกคนเออลายยาวอ่า
มันยาว คลิป คิดเบิ่งว่าคลิปสามปีอยู่หั้นประมาณอยู่สามร้อยคลิปพู้นบ่ <laughs>
เออ ถ้าทุกคนอยาก ถ้าทุกคนอยากรู้ลึกจริง ๆ นะครับให้ไปเข้าหาช่องเบ้าเตียงหน้ากาย
แม่น แม่นเป็นเรื่องของบ่าวเตียงคำ
อ่า
พิมพ์คำว่าบ่าวต้อมสาวจ้อยอิหยังงานแต่งก็สิขึ้นเห็นหมดล่ะ
ครับเบ้าต้อมสาวจ้อยครับเบ้าเตียงคำนากายเพิ่น support กันอยู่ตลอดแล้วก็เบ้าเตียงเตียงคำนากายนี่เพิ่นสิบ่หนีจากชีวิตของบ่าวต้อมเพราะว่าเพิ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าหาวิถีชีวิตของเบ้าต้อมสาวจ้อยเป็นอย่างที่ว่าอยู่ในลาวได้หรือบ่ได้เป็นอยู่จังซั่นจังซี่ย้านหรือบ่ย้านให้ทุกคนมาเจาะเบิ่งอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์แบบที่ว่ามันรุนแรงนะครับ หรือว่า
บ่ลางคนก็เข้าใจอยู่บางคนบ่ทัน
เออบางคนเออ บางคน
ตัดสินตัดสินแค่สายตา
เออ ตัดสินแค่สายตา บางคนบ่เตียง
หลาย
มีคอมเมนต์เข้ามาว่า เจ้าเบิ่งแค่ปกคลิป เจ้าเบิ่งแค่ไตเติ้ลมัน เจ้าเข้าไปเบิ่งลึกๆแหน่เขาเว้าอะนะผมก็เลยเว้าตามนี้มันก็คือว่าละเฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
สินสอดก็บ่สินสอดแม่เฒ่าก็บ่เอา
องค์ประกอบหลายอย่าง
เออ
ถ้าเป็นผู้อื่นนี่
โอ้ยบ่ได้
โอ้ เจ้าว่าเจ้าเป็นคนต่างต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศมาเจ้าสิมาเอาซื่อซื่อเป็นจั่งใด
จบจบครับ ครับ จบ อืม
คนเรามันอยู่ได้มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง
<chuckles>
แม่นครับ องค์ประกอบหลายอย่างมีความรู้ความสามารถครับบ่แม่นเดอเดอดาดามาฮู้จักผู้นั้นผู้นี้เด้อครับ เด้ออันนี้ก็คือที่ไปที่มาคร่าวๆที่บ่าวต้อมครับ อ่าบ่าวเตียงคำนากายเพิ่นอ่า
เอ้า
อธิบายแก้ไขว่าง่ายๆ
อืม
อธิบายให้ทุกคนเข้าใจสิเข้าใจหรือบ่เข้าใจก็ย่าแต่ว่าให้เจาะเบิ่งเหตุผลและหลักการความเป็นมาเฮาบ่แม่นมาโดโดเดเดบ่แม่นว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ
อันนี้ตอบตอบ
อืม
อันนี้ เอ๊ย สุดท้าย ตอบ
ครับผม
เฉลยตอบคำถามตรงที่เพิ่นตอบคอมเมนต์เนาะ ตรงที่ว่าเออเดี๋ยว
ครับผม
อันนั้นเขาก็ทิ้งหรือเขาก็หนี แต่ให้ย้อนคำตอบมันอยู่ที่เรามาเขายังบ่เอาสินสอด
อืม ครับ
อิหยังก็บ่มี คันลองย้อนกลับไปตัวเจ้าเอง
ครับ แม่น
คันเฮ็ดจั่งซี้เจ้าเอาบ่ เฮ็ดได้บ่
แม่นครับแม่นแม่น
คันมีคนมาเอาลูกสาวเจ้า
แม่น
<chuckles> แล้วเจ้าสิยอมให้เขาหนีเดะ
ครับ กับนอกนอกจากว่าเจ้าเจ้าเห็นเขาเอ่อจริงใจกับเฮาแต่เฮามาเพื่อหลอกลวงเขานี่
อืม
เนาะอันนี้ก็กันแล้วแต่เจ้าอันน่ะเนาะแต่อันนี้บ่แม่นบ่ต้อม
คนเราอยู่นำกันความรู้สึกมัน มันสิรู้เองดอกว่าหลอกหรือบ่หลอกความรู้สึก
ครับผมครับแม่นครับผมแม่นครับผม
ยามใดที่เราพึ่งมาอยู่ได้เดือนเดียว มาอยู่ในกันเดือนเดียว
อืม
อ่า เขายังอันนั้นน่ะเนาะอันนี้
อืมแม่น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 โอเคนะครับเนาะขออนุญาตปิดคลิปไว้สักนี้นะครับ
โอเคละ
ทุกคนคือว่ามีอย่างก็คือว่าแหละครับบ่าวเตียงคำนากายนะครับ ที่เพิ่น support อยู่ตลอดเวลาเข้าไปเจาะไปจิ้มเบิ้งบ่าวต้อมก็คือกันบ่าวต้อมสาวจ้อยเข้าไปเจาะไปจิ้มเบิ้งวิถีชีวิตเพิ่นเป็นแนวใดครับ แล้วทุกคนสิได้ฮู้กระจ่างแจ้งนะครับ ทุกคนโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับบ่าวเตียงนะครับ แล้วก็บ่าวต้อมนะครับเด้อมื้อนี้มาแวะเวียนเฮือนเพิ่นครับนี่ครับ
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ครับผมโอเคครับผมอ่าขออนุญาตครับผมขอบคุณครับ
กินข้าวก่อนแต่งข้าวก่อนเจ้า สบายดี
ครับผม